ครับสวัสดีครับทุกทุกท่านนะครับ กับผม Tanapong lugnakornpol นะครับวันนี้มีคลิปพิเศษนะครับเกี่ยวกับเรื่องลายมือพิเศษพิเศษมาฝากกันนะครับวันนี้ท่านเป็นนักบินนะครับเป็นนักบินสายการบิน นานาชาตินะครับไม่ใช่สายการบินไทยนะครับ ประกอบกับว่าช่วงนี้เราก็จะได้ข่าวเกี่ยวกับเรื่องของ สายการบินไทยที่ ถูกปฏิเสธในการบินอยู่ ด้วยเหตุปัจจัยหลายอย่างนะครับเขาเรียกว่าหน่วยงาน มาตรฐานการบินพลเรือนระหว่างประเทศนะ ไอ ซี เอ โอ นะครับแจ้งว่าประเทศไทยสายการบินไทย ไม่ได้มาตรฐานอะไรประมาณนั้นนะครับ ซึ่งจริงๆก็ไม่เกี่ยวกับลายมือท่านนี้นะบังเอิญผมอ่านข่าว แบบนี้อยู่พอดีก็ได้มี นักบินเข้ามาดูลายมือด้วยท่านหนึ่งนะครับก็เลยขออนุญาตถ่ายรูปมือท่านไว้แล้วก็ขออนุญาตที่จะนำมาแชร์ด้วยนะครับท่านก็บอกว่าไม่มีปัญหายินดีนะครับ แรกเริ่มเดิมทีผมก็ไม่ได้ รู้นะครับว่าท่านเป็นนักบินครับแต่ว่าหลังจากที่ดูลายมือไปสักพักหนึ่งเนี่ยผมสังเกตว่า เส้นที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศท่านเยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเส้นเดินทางต่างประเทศเส้นวาสนาเส้นอะไรที่เชื่อมโยงกับเส้นต่างประเทศต่างๆก็ค่อนข้างเยอะผมก็เลยสอบถามท่านว่าท่าน มีอาชีพการงาน หรือภารกิจการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอย่างไรบ้างเพราะว่าเมื่อนี้น่าจะทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศหรืออยู่ต่างประเทศหรือใดๆก็แล้วแต่ที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศนะครับท่านก็เลยเล่าให้ฟังว่าท่านเป็นนักบินแต่ท่านเป็นคนพิเศษมากนะครับไม่ได้เริ่มต้นจากการเป็นนักบินมาก่อนนะครับเริ่มต้นจากการเป็นช่างเป็นวิศวกรมาก่อนนะครับแล้วก็ผันตัวเอง ขึ้นมาเป็นนักบินจนได้นะครับเดี๋ยวเรามาศึกษานะครับว่าลายมือนี้มีอะไรพิเศษบ้างนะครับเริ่มต้นจากการดูลายมือ แรกๆนะครับในกลุ่มเรียนลายมือด้วยกันก็คือลักษณะมือเนี่ยเราจะข้ามไม่ได้เลยนะครับ ลักษณะมือของท่านนี้ก็คือมือเป็นมือ แบบมือใบพายนะอยู่ในกลุ่มมือศิลป์ที่ผม พยากรณ์ลายมือก็จะแยกให้อยู่แล้วนะครับว่ามีศิลป์อยู่สามประเภทก็คือ ศิลป์ปลายมนศิลป์ปลายแหลมและก็ศิลป์ใบพายของท่านนี้เป็นศิลป์ใบพายนะครับหลังมือเรียบโคนนิ้วอิ่มปลายนิ้วเรียวขึ้นเล็บเป็นสามเหลี่ยมชัดเจน อยู่ในกลุ่มมือเล็บสามเหลี่ยมที่มีขนาดกลางพอดีพอดีนะครับเป็นคนที่มีความคิดสร้างสรรค์ในเชิงวิศวกรรมเป็นแพทย์เป็นหมอเป็นวิศวกรเป็นนักวิทยาศาสตร์เป็นนักประดิษฐ์ได้นะครับเมื่อนี้ อ่าก็เข้าแนวตามนั้นนะครับและท่านเองก็ได้ทำอาชีพการงานอย่างนั้นด้วยจริงๆก็คือท่านเป็นวิศวกรนะครับเป็นวิศวกรในเรื่องของช่างนะครับเป็นลักษณะการซ่อมเครื่องยนต์เครื่องกลเครื่องจักรพวกนี้แหละนะครับท่านก็เป็นวิศวกร ในเชิงของการซ่อมเครื่องบินมาก่อนนะครับ แล้ว พยายาม หาเงิน เรียน ส่งเสริมตัวเองส่งตัวเองจนได้เป็นนักบินในที่สุดนะครับและท่านก็ได้ไปทำงานที่สายการบินต่างประเทศนะครับ ก็ด้วยเหตุผลว่ารายได้ดีกว่านะครับหรือได้อีกของหลายอย่างแหละนะครับเอาล่ะนะครับเรามาดูนะครับว่ามือนี้มีองค์ประกอบอะไรที่ทำให้ตัวท่านเองเข้าไปเป็นนักบินได้นะครับ ครับเราก็จะมาดูกันนะครับว่ามีองค์ประกอบใดที่ทำให้มือท่านนี้ มีโอกาสเข้าไปเป็นนักบินหรือความอยากเป็นของท่านอะไรที่เป็นพลังขับบ้างนะครับเส้นในมือหลักๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเป็นนักบินนะครับหรือการที่จะทำให้เกิดความสำเร็จ ในอาชีพใดๆก็แล้วแต่นะครับเส้นที่เห็นอยู่หลักๆในมือนี้ก็คือ อ่าไปดูที่มือซ้ายก่อนแล้วกันนะครับก็คือเส้น ambition line นะครับก็คือเส้นนี้ ambition line คือเป้าหมายชีวิตนะครับคือความใฝ่ความทะเยอทะยานความอยากได้อยากมีอยากเป็นนั่นแหละนะครับ คนที่มีเส้นแบบนี้ก็จะมีเป้าหมายที่ชัดเจนมากกว่านะครับความหมายคืออย่างนั้นนะครับคือถามว่าทุกคนก็อยากได้อยากมีอยากเป็นนะครับแต่ว่าถ้าคนที่มีเส้นนี้ก็จะมีพลังมากกว่ามีความอยากที่ชัดเจนมากกว่านะครับในขณะเดียวกันมือนี้นะครับเส้นใจสำคัญมากนะครับเส้นใจเข้ามาถึงพระหัตถ์และเส้นสวยงามนะครับ อันนี้คือการควบคุมอารมณ์การตั้งใจหรือใจไปถึงอารมณ์เขาเรียกว่าเป็นอะไรก็อยากเป็นด้วยใจมีความตั้งใจมีความใส่ใจเป็นกรณีพิเศษเพราะฉะนั้นมือแบบนี้เส้นใจมาถึงแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะทำอะไรได้สำเร็จตามเป้าหมายได้มากกว่านะครับโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ อันนี้คือมือซ้ายนะไปดูมือขวาไอ้ไอ้ตะกี้มือขวานะไปดูมือซ้ายประกอบนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มือซ้ายก็เช่นกันนะครับถ้าเราสังเกตเราจะเห็นว่าเส้น Ambition Line เนี่ยชัดเจนมากนะครับก็คือขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ Attention Line ก็มีลากเข้ามาเชื่อมกับเส้นเกียรติยศตรงนี้นะครับ นะ Attention Line มีสอง Attention เส้นใจก็เช่นกันนะครับลากเข้ามาจนมาถึงเนินพฤหัสนะครับนะ Ambition Line ของท่านมีหลายเส้นนะครับตัวนี้ ก็คือเป็นคนที่มีเป้าหมายชัดเจนและเป็นคนที่มีใจควบคุมมุ่งมั่นที่จะไปถึงเป้าหมายที่จะไปถึงความสำเร็จได้อย่างแน่นอนเพราะว่าเขาเรียกว่า <coughs> มีเป้าหมายและใจมีพลังนะครับ ในขณะเดียวกันนะครับเราไปดูเส้นอื่นๆที่ที่เขาบอกว่าความเกี่ยวข้องในเรื่องของการที่จะเป็นนักบินของท่านเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เมื่อนี้ตอนแรกผมก็ไม่รู้หรอกนะครับว่าท่านเป็นนักบินนะครับแต่พอผมดูไปเรื่อยๆนะครับตามเกณฑ์ตามกฎที่ผมดูก็คือเริ่มต้นจากดูหลังมือดูลักษณะมือดูในมือดูเส้นหลักเส้นรองแล้วปุ๊บเนี่ย มันก็จะมีกลุ่มเส้นวาสนาและเส้นอาชีพการงานนะครับ ผมสังเกตว่าท่านเนี่ยมีเส้นต่างประเทศนะครับลากเข้ามา ลากเข้ามาเชื่อมกับเส้นชีวิตและมีเส้นต่างประเทศลากเข้ามาเชื่อมกับเส้นวาสนานะครับ แล้วก็จะมีเส้นต่างประเทศที่มาจากเนินจันทร์เข้ามาเชื่อมอีกนะครับ อันนี้คือธรรมชาติของเส้น ที่อยู่มือนี้นะก็คือความเกี่ยวข้องกับต่างประเทศและอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศหรือการเดินทาง นะครับผมก็เลยถามท่านว่า ท่านมีอาชีพการงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศอย่างไรบ้างเพราะว่าตามเส้นแล้วเนี่ย ท่านจะต้องทำงานที่มันเกี่ยวข้องกับต่างประเทศรวมเฉพาะโดยเฉพาะยิ่งเกี่ยวกับการเดินทางด้วยและเกี่ยวกับต่างประเทศด้วย นะมีทั้งสองมือนะครับมาดูฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับฝั่งนี้เส้นวาสนาเส้นนี้นะครับ ลากมาจากเนินสุขใต้เนินสุขก็ถือว่าเป็นวาสนาที่ต้องเกี่ยวข้องกับต่างประเทศเดินทางอยู่เหมือนกันนะครับแล้วก็มีเส้นเดินทางเส้นหนึ่งลากเข้ามาเชื่อมตรงนี้นะครับ แล้วก็มีเส้นพวกนี้เข้ามาเติมเข้ามานะครับ ท่านก็เลยเฉลยให้ผมฟังว่าท่านเองอ่ะเป็นนักบินนะครับอ๋อก็ถึงบางอ้อตรงนี้นะครับท่านเป็นนักบินและเมื่อนี้พิเศษมากตรงที่ว่าท่านเป็นนักบิน โดยที่ไม่ได้เริ่มต้นจากไปเรียนเป็นนักบินมาก่อนนะครับท่านเรียนมาทางสายช่างสายวิศวกรรมก็คือซ่อมเครื่องบินนะครับเป็นช่างซ่อมเครื่องบินพูดง่ายๆนะครับ แล้ว ก็ผันตัวเองหาเงินหาทองเรียน จนขึ้นมาเป็นนักบินได้นะครับแล้วก็เป็นนักบินที่มีความสำเร็จนะครับเพราะว่าเส้นต่างๆ ที่สนับสนุนก็ประสบผลสำเร็จรวมถึงเรื่องหลักทรัพย์ก็ใช้ได้นะครับ เป้าหมายชัดเจนดีนะครับ ทีนี้ คืออย่างที่ผมเรียนเบื้องต้นนะครับว่า ความสำเร็จใดๆของคนเราเนี่ยมันจะต้องมาจากความใส่ใจหรือความตั้งใจไว้ตั้งแต่ต้นก็คือเส้น ambition line นั่นแหละนะครับเมื่อนี้เป็นกรณีพิเศษว่าเป้าหมายชัดเจนและใจเข้ามาถึงเนินพฤหัสคือใจควบคุมเนี่ยนะครับคนเราเนี่ยทำอะไรด้วยหัวใจทำอะไรด้วยใจจะประสบผลสำเร็จมากกว่านะครับเพราะฉะนั้น ท่านจะทำอาชีพการงานใดๆก็แล้วแต่นะครับถ้าหากมี องค์ประกอบของเส้นที่มันไม่ครบสมบูรณ์ก็ต้องพยายามมากขึ้น แต่อย่างมือท่านนี้นะครับองค์ประกอบในเชิงของการเข้าถึงเป้าหมายเข้าถึงความสำเร็จสมบูรณ์ก็คือมีเส้น ambition line คือเป้าหมายชัดเจน แล้วก็มีสมองที่ดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งมือซ้ายนะครับมือซ้ายสมองดีนะครับมือขวาถามว่าสมองดีไหมก็สมองดีนะ อ่าก็คือสมองก็เรียกว่า เป็นคนลายมือขาดนั่นแหละแต่ขาดพิเศษนะครับฝั่งนี้จะมีเส้น อ่าเขาเรียกว่าเส้นสมองเนี่ยกับเส้นใจมารวมกันนะครับแต่อีกมือหนึ่งก็เป็นเส้นปกตินี่แหละนะครับมีสามเส้นนะครับ ครับก็มาถึงท้ายที่สุดเอาอย่างย่อๆนะครับก็มาสรุปกันตรงนี้เลยนะครับว่าที่ผมพูดอยู่เสมอๆในการพยากรณ์ลายมือเนี่ยผมก็จะพูดปิดท้ายตรงที่ว่า องค์ประกอบของความสำเร็จของคนเราจะมาจากองค์ประกอบหลักๆอยู่สี่อย่างนะครับคือหนึ่งขยัน สอง ฉลาด สาม สุขภาพ สี่ โชคนะครับ ขยัน ฉลาด สุขภาพดูได้จากในมือ มือนี้ขยันไหม ก็คือมีความหนาความแข็ง มีความอุดมสมบูรณ์ในมือ มีมือมีพลังก็เพราะฉะนั้นมือนี้จึงขยันนะครับ ฉลาดเส้นสมองดีทั้งสองมือ แล้วก็มีเส้นใจที่มีเป้าหมาย มีเส้นใจที่เข้าถึงพระหัตถ์เพราะฉะนั้นเรื่อง อ่าฉลาดขยันฉลาดจึงสนับสนุนกันโดยที่มีคุณภาพมากนะครับ ขยันกับฉลาด สุขภาพที่รวมๆก็โอเคนะครับ เพราะฉะนั้น ความ เป็นพื้นฐานทางกายภาพที่จะสนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จจึงมีแล้วได้ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ผ่านไปแล้วนะครับ คือขยันฉลาดสุขภาพ ถ้ามีโชคอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็จะบรรลุเป้าหมายได้ตามที่เราตั้งใจตั้งเป้าไว้นะครับ เมื่อนี้มีโชคไหม เมื่อนี้มีโชคนะครับ ก็เป็นโชคพิเศษด้วยนะครับ ก็คืออย่างนี้นะครับ วาสนาเส้นนี้เป็นเส้นต่างประเทศมาจากเนินจันทร์ก็ไม่เชื่อมกับเส้นชีวิต แล้วเส้นชีวิตเส้นนี้ก็จะมีเส้นฉีกขึ้นมาถึงเนินเสาร์นะครับ ก็คือเพราะฉะนั้นองค์ประกอบของความสำเร็จจึงมีได้จาก เรื่องต่างประเทศ ในขณะเดียวกันก็จะมีเส้นพิเศษเส้นนี้เข้ามาอีกนะครับ เส้นนี้ก็คือวาสนามาจากตรงเนินอังคารสูงก็มักจะทำอะไรสำเร็จแบบพิเศษพิเศษ พลิกผันได้อีกเช่นกันนะครับ นี่คือองค์ประกอบจากทาง มือขวานะครับ ในขณะเดียวกันก็จะมีเส้นพุทธเกิดจากตรงตำแหน่งนี้ขึ้นมาถึงนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือความสำเร็จในเชิงที่เขาเรียกว่ามีโชคมีลาภมาสนับสนุนได้นะครับ ขยันแล้วฉลาดแล้วผ่านไปแล้วนะครับ ยังมีโชคลาภเข้ามาเติมอีก มือนี้ล่ะ มือฝั่งซ้ายล่ะ เป็นยังไง มาดูสักนิดหนึ่งนะครับ ว่ามือฝั่งซ้ายมีองค์ประกอบมาสนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จแบบนั้นได้ไหม ก็มีอีกเช่นกันนะครับ ก็คือเส้นวาสนาฝั่งนี้ไม่ได้ขาดเลยนะครับ วาสนาเส้นนี้ลากขึ้นมาต่อเนื่องจนมาถึงเป้าหมายนี้นะครับ เส้นอาทิตย์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ นะ องค์ประกอบของความสำเร็จจึงครบนะครับ ก็เลยสรุปได้ว่ามือนี้ขยันได้ฉลาดผ่านสุขภาพโอเค โชคลาภมีนะครับ อันนี้คือธรรมชาติในทางลายมือก็สนับสนุนให้ประสบผลสำเร็จได้ นะครับ ในขณะเดียวกันเจ้าของมือก็มีเป้าหมายชัดเจนนะครับ ผมมาสรุปในเชิงของความสำเร็จอีกสักนิดหนึ่งนะครับ เขาบอกว่าองค์ประกอบของความสำเร็จในทางโลกเนี่ย สมมติว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ลายมือไม่ดีอะไรไม่ดีก็แล้วแต่นะครับ องค์ประกอบสนับสนุนให้ถึงความสำเร็จนะ มันไม่พอ เขาบอกว่า อ่ามันมีหนังสือของท่านนโปเลียนฮิลนะครับ เป็นด็อกเตอร์ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังของใจนี่แหละนะครับ ท่านเขียนพลังบวกไว้ หกเจ็ด อย่างนะครับ จริงๆมันมีมากกว่านั้นนะ สรุปมาเพียงเจ็ดอย่าง ก็สรุปมาเจ็ดอย่าง ก็คือพลังด้านบวกเจ็ดอย่างที่จะทำให้เราประสบผลสำเร็จนั่นคือหนึ่ง อารมณ์ปรารถนาต้องมีนะครับ <coughs> สอง ต้องมีความกระตือรือร้น สาม ต้องมีความเชื่อมั่น สี่ ต้องมีความรัก ห้า ต้องมีพลังขับในเรื่องของความต้องการตามธรรมชาตินะครับ หกก็คือพลังของความรักเจ็ดก็คือความหวังนะครับ มือนี้มีครบท่านล่ะมีครบไหมครับถ้าขาดข้อใดข้อหนึ่งก็พยายามสร้างเอานะครับส่วนพลังด้านลบนะครับพลังด้านลบเขาบอกว่าอันนี้ อย่าให้มีในตัวนะครับพยายามขับออกถ้ามีนะครับก็คือหนึ่งความกลัวคนเราทำอะไรไม่สำเร็จแน่นอนถ้าความกลัวเกิดขึ้นนะครับความอิจฉาก็อย่าให้มีนะครับอยู่ในตัวความเกลียดชังชิงชังก็อย่าให้มีนะครับการคิดอิจฉาริษยาแก้แค้นพวกนี้ตัดออกไปจากชีวิตได้เลยนะครับถ้ามีมันจะบั่นทอนเรานะครับเรื่องของความโลภก็เช่นกันอย่ามีนะครับความโลภนี้คือความอยากได้ที่มันไม่ถูกต้องนะครับ อันสุดท้ายยังไม่สุดท้ายนะครับคือก่อนสุดท้ายก็คือเรื่องของความงมงายความหลงความเชื่อที่มัน นอกรูปแบบความเชื่อที่มันก็เรียกว่าอยากรวยแต่ไม่ทำอย่างเงี้ยอยากรู้แต่ไม่เรียนอย่างเงี้ยพวกนี้เป็นความ <coughs> เป็นความงมงายนะครับไปไหว้เจ้าไหว้ศาลเพื่อที่จะทำให้ตัวเองสำเร็จแต่ไม่อยากทำไม่อยากลงมือทำไม่อยากเหนื่อยพวกนี้ไม่ได้นะครับสุดท้ายสำคัญมากนะครับความโกรธอย่ามีในตัวนะครับถ้ามีตัดออกพวกนี้จะเป็นพลังลบที่ทำให้เราไม่สำเร็จนะครับโอเคนะครับเรื่องลายมือก็ว่าไปแล้วนะครับให้ข้อคิดดีๆในเรื่องพลังบวกพลังลบไปด้วยนะครับก็หวังว่าที่ผมพูดมาทั้งหมดคงพอจะเป็นประโยชน์เป็นแนวทาง ให้ท่านได้บ้างนะครับเอาไปประกอบการดำเนินชีวิตภารกิจการงานนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ